การที่คุณปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปเนี่ย จะทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงในรูปแบบไหนในปี 2569 จากคำถามนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาให้ไพ่เล่าและตอบคำถามใน Tarot Insight คลิปนี้กันค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่านี่คือพลังงานรวม อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูในคำตอบของ Tarot Insight คลิปนี้กันนะคะว่าไพ่จะพูดว่ายังไงบ้างนะคะ ในใบแรกสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้ในเวลานี้ ไพ่มันขึ้นอัศวินถือไม้เท้า มันเป็นพลังงานของความรู้สึกสองสิ่งที่ชัด ในมุมหนึ่งคุณก็เริ่มที่จะมีไฟในการที่จะ ทำอะไรบางอย่างเพื่อให้ชีวิตของคุณดีขึ้น แต่ The Devil ในใบต่อมาเนี่ย มันคือความผูกพัน ความรู้สึกยึดติด ในความสัมพันธ์นี้อยู่ อาจจะยังมีความหวัง แม้ความหวังนั้นมันจะเลือนลางแค่ไหน แต่คุณยังรู้สึกผูกพันกับความสัมพันธ์นี้ ดูพลังงานนะคะ พลังงานใบแรกมีไฟ แต่ในขณะเดียวกัน ความรู้สึกของคุณ มันยังอยู่ในเรื่องเดิม ยังมองไม่เห็นอนาคตของตัวเองอะ ยังไม่รู้ว่าถ้าคุณออกมาจากความสัมพันธ์เนี้ย คุณจะเดินต่อในชีวิตรูปแบบไหน หรือคุณไม่มั่นใจว่าถ้าคุณออกไปแล้วคุณยังจะเจอใครอีกไหม เพราะฉะนั้นน่ะ ในการกระทำที่ไพ่บอกคือความคิดของคุณเป็นแบบเนี้ย แต่การกระทำของคุณมันเหมือนยังมีการรอ หรือยังติดกับความสัมพันธ์เดิมๆ ไม่สามารถเดินออกมาได้ นะคะ เพราะฉะนั้น กลับเข้าสู่คำถามเราค่ะว่า ถ้าคุณปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปเนี่ย ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลงในรูปแบบไหนคะ ในใบแรกเลยนะคะ ไพ่มันขึ้น2เหรียญ 2เหรียญเนี่ยเป็นพลังงานของความที่วนเวียนนะคะ วนเวียนอยู่กับความผูกพัน แต่เอาจริงๆนะ ตามที่เห็นจากไพ่เลยคือ มันวนเวียนแต่มันก็ไม่เหมือนเดิมนะ เพราะความรู้สึกของคุณก็รู้อยู่แก่ใจว่ามันไม่ได้เหมือนเดิมขนาดนั้น status หรือสถานะความสัมพันธ์ของคุณและเขาในเวลาเนี้ย มันเปลี่ยนไปอ่ะ มันไม่ได้เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นได้บางครั้งสิ่งที่ไพ่บอกอ่ะ มันเป็นคำว่าอดีตมันสูงกว่าปัจจุบันดูความสัมพันธ์มันเหมือนกับวนเวียนในชีวิตของกันและกันน่ะ แต่ในขณะเดียวกันก็ยังไม่ได้ถึงขั้นแบบกลับมา 100% น่ะ ทีนี้ขอถามต่อค่ะว่า คุณจะสามารถ ที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้ได้ไหม ไพ่มันขึ้นมา5เหรียญมันต้องอาศัยความมั่นใจมากเลยนะไพ่บอกว่า ถ้าคุณ ยังเลือกในการที่จะอยู่ตรงนี้ สิ่งที่คุณจะต้องเจอ มันคือความผิดหวังซ้ำๆผิดหวังในเรื่องอะไรบ้าง ผิดหวังในเรื่องของชีวิตความหวัง ผิดหวังในการกระทำของเขาที่คุณอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ยคุณแทบไม่คาดหวังอะไรกับเขาแล้วอะทำไมเขายังทำแบบนี้อยู่และผิดหวังสิ่งต่อมาอันนี้หนักที่สุดน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคนอื่น ที่เขาจะเปิดโอกาสตัวเองเพราะมันเหมือนกับเขาชัดเจนแล้วอะว่าเขาไม่ได้รู้สึกกับคุณเหมือนเดิม แต่คุณเองอะยังยึดติดกับความผูกพันนี้ ในขณะเดียวกันเนี่ย ในความสัมพันธ์นี้มันยังไม่ได้หายกันไปแต่มันยังไม่ได้ดีขึ้นมันไม่ได้ดีขึ้นน่ะซึ่งคุณก็ยืดเยื้อกับตรงเนี้ยมาสักระยะใหญ่ๆแล้วเพราะฉะนั้นถ้าถามนะคะว่า ถ้าคุณอดทนต่อ สิ่งที่คุณจะได้เลยนะ คือความเหนื่อยใจคือความด้อยค่าในตัวเองและ สิ่งที่คุณต้องเจอเพิ่มเติมคือ ความรู้สึกบาดใจกับการที่ เขาอาจจะมีคนอื่นเข้ามาแล้วคุณต้องรับรู้เรื่องราวตรงเนี้ย นะคะ เพราะฉะนั้นมันจะมีเรื่องที่โชคชะตาดึงเข้ามาบีบให้คุณออกจากความสัมพันธ์นี้ไม่ว่าคุณจะเต็มใจหรือไม่เต็มใจก็ตาม ทีนี้ขอดูต่อค่ะว่า แล้วถ้าคุณเลือกในการเดินออกมาล่ะ ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปในรูปแบบไหนคะปล่อยไปเลย ใบแรกเลยนะคะ มันขึ้น judgment มันเป็นคำว่าเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ นะคะ คุณเองอาจจะยังกลัวๆกล้าๆในการเดินหน้าแต่พูดได้เลยค่ะว่าคุณจะอยู่ในจุด ของการที่เริ่มต้นใหม่ อย่างชัดเจนมากขึ้นสี่เหรียญเป็นพลังงานของการอยู่กับตัวเอง ไพ่มันยังขึ้นมาว่าไม่ต้องรีบร้อนในการมีใครใหม่ แต่ไพ่แนะนำให้คุณเนี่ยอยู่กับตัวเองให้ได้ในช่วงแรกมันเหงาแหละ แต่คุณจะค่อยๆดึงพลังชีวิตและความมั่นใจของคุณกลับมาที่ตัวคุณอีกครั้ง และสุดท้ายคุณจะงงกับชีวิตไม่เกิน4เดือนแล้วคุณจะอยู่ในจุดของการที่มีจุดยืนของตัวเองชัดแล้วเริ่มต้นใหม่ได้จริงๆซึ่งพลังงานของการเริ่มต้นใหม่ของคุณ คุณจะมีความแบบชัดเจนในตัวเองคุณจะมีความมั่นใจในตัวเองมากยิ่งขึ้น มันจะมีคนเข้ามาเป็นตัวเลือกให้คุณ เป็นคนที่พร้อมในการที่อยากจะมีคุณอยู่ในชีวิตด้วยนะ แต่คุณจะกลายเป็นคนที่กลัวความสัมพันธ์คุณจะมุ่งหน้ากับเรื่องของการงานหนักมากเลยนะ คุณจะใช้เหตุผลในการเลือกอะไรหลายๆอย่างมากยิ่งขึ้น ตัดคนในชีวิตเก่งขึ้น โอ้พลังงานของไพ่เนี่ย ทำไมมันเป็นพลังงานของงานฉ่ำขนาดนี้คะ ดูเหมือนว่าคุณจะโฟกัสกับเรื่องงานจริงๆนะเนี่ย และพลังงานไพ่ดาบก็ขึ้นมาหลายใบด้วยนะคะ พูดได้เลยว่าถ้าคุณปล่อยความสัมพันธ์นี้ออกไปจากชีวิตนะ สิ่งที่คุณจะ เลือกแรกๆเลยคือเลือกตัวเอง คุณจะกลับมาโฟกัสที่ตัวเองและเป้าหมายในชีวิตของคุณได้จริงๆ การเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นแน่นอนค่ะ การเดินหน้าในชีวิตทั้งเรื่องของการงานแล้วบอกได้เลยนะว่า งานของคุณน่ะจะสำลิดและเห็นผลก้าวไกลอ่ะ ภายใน3เดือนนับตั้งแต่วันที่คุณถอนพลังงานจากเรื่องเดิมๆได้ คุณจะเดินหน้า บางคนมีโอกาสในการไปต่างประเทศหรืองานขยับขยายไปคำว่าแบบ ข้ามเส้นเดิมที่คุณเคยทำได้อะค่ะ คุณจะเก่งในแบบว่าเอ้ย ทำได้ได้ไงวะ แต่ก่อนไม่เคยมั่นใจว่าตัวเองทำได้ ทำได้ค่ะ เพราะก่อนหน้านี้คุณอยู่ในพลังงานของความไม่มั่นใจ ความคลุมเครือ คุณเลยอยู่ในจุดของการไม่รู้ว่าจะเอายังไงต่อกับชีวิต ในเมื่อณเวลานี้คุณอยู่ในจุดของการที่แบบชัดเจนในตัวเอง ชัดเจนในเป้าหมาย ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือ part ของการเป็น ความมั่นใจและการเป็นผู้เลือกนะคะ เพราะฉะนั้นเส้นทางชีวิตของคุณ ปุ้ยประสบความสำเร็จในเรื่องของงานแน่ๆ แต่ ให้ระวังเรื่องนึงคือ คุณจะเป็นคนที่กลัวความสัมพันธ์หรือว่า ดูคนดูนานๆดูมากขึ้นน่ะ คุณเป็นคนที่เลือกคนเยอะมากขึ้นเยอะเลยอ่ะ เพราะคุณจะกลัวการที่ตัวเองจะเจ็บ จะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่แบบทำให้คุณต้องด้อยค่าในตัวเองอีก พลังงานของไพ่กองนี้ เปลี่ยนในรูปแบบงานเงิน up level สูงขึ้นเยอะมาก แต่ในเรื่องของความสัมพันธ์ถามว่ามีคนเข้ามาให้คุณเลือกไหมมี แต่ คุณจะเลือกหรือเปล่า เพราะว่า มันเป็นพลังงานของคนที่อยู่กับตัวเองได้ แล้วคุณกลัวในความสัมพันธ์ที่มันจะเข้ามาทำลายพลังงานชีวิตของคุณมาก ซึ่งบางทีอาจจะมากเกินไปด้วยซ้ำไป งั้นขอถามเลยว่ามันจะมีคนเข้ามาทำให้คุณแบบ หวั่นไหวหรือว่าเป็นคนที่คู่ควรกับคุณได้จริงๆเข้ามาไหม <laughs> ไพ่มันขึ้นหนึ่งดาบ เอ้ยตัดสินใจในการจะอยู่โสดตลอดชีวิตปะ ทำไมไพ่มันขึ้นมาขนาดนี้แต่คุณหนีไม่พ้น The Sun ขึ้นมา มีโอกาสในการเจอคนที่ดี แต่มันไม่ปรากฏตัวในช่วงครึ่งปีแรกนะ ครึ่งปีแรกพูดเลย งานฉ่ำมาก งานฉ่ำมากจริงๆ คุณจะมาเจอใน part ของครึ่งปีหลัง คนนี้จะเข้ามาหาคุณ คนนี้จะอยู่ใน part ของพลังงานสะอาด แล้วจะมาเพื่อสร้างความมั่นคงให้กับคุณ เป็นหน่วย support ให้กับคุณ และเป็นคนที่ทำให้คุณมั่นใจมากขึ้นโดยที่คุณไม่ต้องลดคุณค่าในตัวเองเหมือนความสัมพันธ์เก่าเลยค่ะ นี่คือสิ่งที่ไพ่เล่าและพลังงานดีๆ ที่ไพ่อยากจะมอบให้คนที่เห็นคลิปนี้ค่ะ